ทุกคนครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ จะอธิบายให้เห็นถึง เหตุการณ์นะครับแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ของ แม่ช้างทั้งสองนะครับในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า หวาดกลัวหรือว่า ตื่นตื่นกลัวต่อพยันต่อภัยนะครับก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่เกินสิบนาทีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เชื่อว่ายังมีเรื่องของการขยับหรือ after shock ในสิ่งที่ช้างรู้แต่เราไม่รู้อยู่อีกมากนะครับผมเชื่อว่าเอ่อ after shock เบาๆ เบากว่าที่เราจะรู้อ่ะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ช้างก็ยังรู้ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นสภาพหรือว่ารูปแบบการ ยืนนะครับหรือว่าการ เกาะกลุ่มการเตือนภัยต่างๆก็ยังคงเป็นลักษณะที่เรียกว่าค่อนข้างจะดูเข้มงวดนะครับก็คือเรื่องของการพาน้องมิร่าหรือช้างตัวเล็กสุดนะครับของครอบครัวนะครับมีการปลอบประโลมอย่างที่แตะเห็นนะครับแตะจับแล้วก็ตรวจเช็คนะครับเพื่อจะให้แน่ใจว่าตัวเล็กของ แม่ๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับก็ยังมีเรื่องของการส่งเสียง เดี๋ยวผมจะพูดสิบวิดูซิว่าจะได้ยิน เดี๋ยวไปใกล้ๆ ได้ยินเสียง rumble ไหมครับเสียงครางนะครับ ก็ยังเป็นลักษณะของการ ดูแววตาก็รู้เนาะ ตา แล้วก็เสียงเตือนนะครับก็ยังเป็น ลักษณะรูปแบบการยืนที่อยู่ในเรียกว่า ระดับการเตือนภัยหรือการปกป้องในระดับสูงอยู่นะครับก็คือแม่ทั้งสองก็คงจะเป็นห่วงมิล่านั่นแหละซึ่งก็เป็นสัญญาณหรือว่าเป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่เราได้เรียนรู้จากช้างนะครับว่าในภาวะที่เขาตกใจหรือตื่นกลัวใดๆเนี่ยก็จะมีโครงสร้างของการยืนในลักษณะของให้ลูกช้างมาอยู่ตรงกลางเป็นแซนด์วิชนะครับ ในกรณีที่อยู่กันสองแต่ถ้าเกิดว่ามีช้างมากกว่านี้ก็น่าจะยืนเป็นสามเหลี่ยมหรือไม่ก็ล้อมเป็นวงกลมโดยที่มีลูกอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ของการรับรู้ ในเรื่องของพยันหรือว่าอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าเหนือกว่ามนุษย์นะครับถ้าเกิดว่า จะอธิบายว่ายังไงดีสมมติว่า ในช่วงนิ้วของผมเนี่ย เป็นช่วงคลื่นความถี่ต่ำกับช่วงช่วงความถี่สูงเนี่ยที่มนุษย์เราได้ยินเนี่ยจริงๆแล้วช้างเนี่ยนี่คือที่เราได้ยินประมาณนี้นะครับช้างเนี่ยเขาได้ยินสูงแล้วก็ต่ำกว่าที่เราได้ยินไปไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเอา
มีอะไรอยู่ มีอะไรแล้ว
ยังไม่ค่อยสบายใจครับน่าจะยังมีอะไรอยู่เกี่ยวกับการขยับ
เขา ไม่ แล้ว
น่าจะมี after shock นะพี่
น่าจะพังเลยอ่ะเฮ้ยเขาบอกว่าที่กรุงเทพแรงมากนะ
เป็นไปได้
เดี๋ยวจะมี aftershock เลยเนี่ย
เนี่ยเป็นเรื่องของความอัศจรรย์ระหว่าง มนุษย์กับสัตว์เนาะกับช้างนะครับซึ่งแสดงออกถึง การระแวดระวังตัวหรือการเตือนภัยการประกบการรักษาความปลอดภัยของครอบครัวตัวเองนะครับก็เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ก็เดี๋ยวเรา ตัวผมเองก็ต้องไปอ่านข่าวเหมือนกันไปติดตามข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบก็น่าจะเป็นเรื่องของ คือเรารู้ว่าเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอมาแบบน้ำกระเพื่อมนะครับขวดน้ำกระเพื่อมแล้วก็ตัวเราก็สั่น นะครับ เอ่อ ช้างก็ร้อง ส่งเสียงกัน มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้อเท็จจริงคือมันเกิดขึ้นที่ไหนแล้วก็ความแรงกี่ริกเตอร์นะครับมีศูนย์กลางที่ไหนซึ่งเราก็ค่อนข้างจะคุ้นชินอยู่ว่ามันเกิดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับทางภาคเหนือส่วนมากก็จะเป็นศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเดี๋ยวผมขอไปอ่านข่าวก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงของเรานะครับขอบคุณครับ